มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องที่มีคนขอให้พูดถึงกันมากมายครับ อยากให้ผมสรุปให้ฟังกับเหตุการณ์ต่างๆ วันนี้ก็มาแล้วครับ CM Punk กับดราม่าครั้งใหญ่ใน AEW นะฮะ อาจจะทำให้ค่ายนี้ถึงกับระส่ำระสายเลยทีเดียว ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นครับ จะมาสรุปรวมให้ฟังกันเลยนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันครับ ก็มีข่าวอัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะส่วนข่าวอื่นๆครับ เดี๋ยวก็ทยอยไล่เก็บกันต่อไปนะฮะ หลังจากที่ผมไม่ว่างมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ตอนนี้กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วครับ ก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย และเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ตกหล่นข่าวสารใดๆไปก็จะมี playlist ครับที่ผมสร้างเอาไว้เพื่อให้แฟนๆเนี่ยสามารถเข้าไปหาชมย้อนหลังกันได้ในข่าวต่างๆ รวมถึงศึกใหญ่ที่เกิดขึ้นด้วย ก็แน่นอนครับ พอผมกลับมาประจำการแล้วเนี่ยก็ได้ลงคลิปเรื่องราวของบรอนสโตแมนไปแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนนะฮะ และมีอีกเรื่องนึงครับ ซึ่งทุกคนก็กำลังให้ความสนใจกันกับเรื่องราวของ CM Punk ซึ่งเกิดขึ้นหลังจบศึก All Out ครับ ศึกใหญ่ใน AEW นะฮะ แล้วพอดีว่าอย่างที่แจ้งไปคือผมไม่ได้อยู่ไทยในช่วงนั้น ก็เลยขอมาสรุปรวมยอดในคลิปนี้เลยละกัน เอาจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าสิ้นสุดก็คงยังไม่ใช่นะ ยังมีการอัปเดตมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีประเด็นมากมายที่ต้องพูดคุยกัน เริ่มแรกเนี่ยขอเท้าความไปตอนที่ CM Punk ครับหายจากการบาดเจ็บกลับมาก็ได้มีการพูดจาท้าทายนอกบทไปถึงนักมวยปล้ำรุ่นน้องอย่างอดัมแฮงแมนเพจส่วนตามบทบาทก็ท้าเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์แชมป์ชั่วคราวของสมาคม โดย CM Punk เนี่ยถึงแม้จะบาดเจ็บแล้วก็หายหน้าหายตาไปแต่สมาคมก็ยังให้เขาถือแชมป์เป็นตัวจริงอยู่ พอมาเจอกันแบบนี้ครับก็เพื่อหาแชมป์เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยหลายสัปดาห์แล้วผมก็ได้เคยทำคลิปเล่ารายละเอียดเอาไว้แล้วแต่ดราม่าครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือหลังศึก All Out ครับ ทีนี้เป็นแชมป์จริงๆแล้วนะฮะไม่ใช่แชมป์ชั่วคราว เพราะว่าจอห์นม็อกซ์ลีย์ครับเอาชนะพังไปได้แบบสุดช็อกในแมตช์แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น CM Punk ก็เลยขอแก้มือในศึก All Out ครับและผลคือต่อสู้กันไปอย่างดุเดือดเกือบ ยี่สิบ นาทีนะฮะเป็นฝ่ายของ CM Punk ล้างแค้นได้สำเร็จครับเขาใส่ จี ที เอส สอง ครั้งติดๆแล้วก็กดนับสามกลายเป็นผู้ชนะและเป็นแชมป์โลกคนใหม่สมัยที่สองของเจ้าตัว และนี่แหละครับคือเริ่มเรื่องดราม่าใน part ต่อมาที่รุนแรงเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าเป็นการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ครับหลังจบรายการก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะซึ่งก็คือสิ่งที่ CM Punk ครับได้พูดจาว่าร้ายผู้เกี่ยวข้องหลายคนด้วยกันโดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มนักมวยปล้ำที่เป็นผู้บริหารอย่างทีม Elite ครับซึ่งประกอบด้วย The Young Bucks และ Kenny Omega มีการพาดพิงไปถึงโค้ชคาบาน่าเพื่อนเก่าของเขาและอดัมแฮงแมนเพจที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ เมื่อถูกจี้ถึงประเด็นที่ค้างคากันครับ ซึ่งเหมือนพังจะเครื่องติดนะฮะ พอด่าแล้วก็ด่ากราดยาวเลยของขึ้นไปถึงหลายๆคนครับ ทีนี้ก็ไปด่าพวกทีม Elite ว่าบริหารห่วยแตกคุมคนไม่อยู่ให้ข่าวมั่วซั่วอะไรประมาณนี้นะ ทำให้บางประโยคเนี่ยมีการเหยียดหยามนักมวยปล้ำคนอื่นๆ แล้วก็ยกตัวเองว่าเป็นคนสำคัญของสมาคม ประเด็นดังกล่าวครับ ก็เลยมาจากคำพูดของพังนี่แหละ จบการสัมภาษณ์ปุ๊บครับงานมาเลยนะ เพราะว่ามีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นที่หลังฉาก นี่ไม่ใช่การกระทบกระทั่งทั่วๆไปด้วยนะฮะ นี่คือการทะเลาะครั้งใหญ่เลยและมีการทำร้ายร่างกายกันแบบดุเดือด detail ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะฮะ สรุปมาจาก Fightful Select ครับ ซึ่งรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยตรงไปที่หลังฉาก เพื่อระงับเหตุการณ์ลุกลามบานปลาย และการทะเลาะวิวาทครั้งนี้เกี่ยวข้องกับ CM Punk เอจ สตีล และทีม Elite ครับ ซึ่งก็คือทาง Elite เนี่ยจะเข้าไปคุยเรื่องราวหาต้นสายปลายเหตุ แต่พอเจอกันปุ๊บ CM Punk ก็ต่อยใส่แมตต์แจ็คสันไปก่อน ส่วนทางเอจ สตีลครับก็ได้ขว้างเก้าอี้ใส่นิก แล้วก็มีกัดกับดึงผมของโอเมก้าด้วย อีกด้านหนึ่งครับก็กล่าวว่า The Young Bucks เนี่ยเป็นฝ่ายบุกรุกเข้ามาแล้วก็เป็นผู้รุกรานนะทำให้ CM Punk กับเอจ สตีลก็ต้องป้องกันตัวเอง ผมให้ข้อมูลนิดนึงเพิ่มเติมก็คือเอจ สตีลเนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนของ CM Punk สนิทกันมานานแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาก็ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ aew ก็เลยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าที่เล่ามาเนี่ยเป็นจาก สอง มุมมอง สอง ด้านนะฮะ อาจจะมีมุมที่แตกต่างกันไปบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าก็ขึ้นอยู่กับคนเล่านั่นแหละ ส่วนคนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดจริงๆ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประธานใหญ่แห่ง All Elite Wrestling อย่างโทนี่คานครับ โดยที่ผ่านมาเขาก็สนับสนุน CM Punk มาโดยตลอด และเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องนี้ก็รอดูกันต่อครับ เรื่องราวของ CM Punk นะฮะเป็นข่าวลือออกมาบ่อยๆเลยว่าที่หลังฉากเนี่ยก็มีนักมวยปล้ำบางคนที่ไม่ชอบพฤติกรรมของเขาหรือนิสัยส่วนตัวของเขาหรือบ้างก็ว่า CM Punk มักจะสำคัญตัวเองครับอย่างเช่นในการให้สัมภาษณ์ก็บอกเหมือนกับว่าเขาเป็นตัวช่วยให้ค่ายนี้เนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาซึ่งก็โอเคว่ามีแฟนๆมวยปล้ำหลายคนนะให้การสนับสนุน CM Punk แล้วก็ดีใจที่เห็นเขากลับมาคืนสังเวียนอีกครั้งแต่จุดนี้เองครับเพื่อนร่วมงานหลายๆคนไม่โอเคนะหรือแม้แต่การทำงานร่วมกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ต่างๆครับก็ไม่ลงรอยกันซะอีกโดยเฉพาะกับดาวรุ่งอย่างแฮงแมนเพจครับที่เคยนอกบทใส่พังแล้วพังก็จำฝังใจขอพูดจาโต้ตอบกลับไปนอกบทเช่นกันซึ่งเป็นจุดดราม่าเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลุกลามบานปลายมาถึงปัจจุบันนี้แต่อย่างที่บอกไปครับทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะฮะหลังฉากบางคนก็ยังยืนข้าง CM Punk อยู่แล้วก็มีการบาดหมางที่เดินทางมาถึงจุดพีคสุดๆครับถึงขั้นลงไม้ลงมือทะเลาะวิวาทสิ่งที่ตามมาก็คือต้องรับโทษนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำตัวท็อปหรือผู้บริหารค่ายก็ตามครับ Sports Illustrated ครับระบุว่าโทนี่คานเจ้าของและประธานของ aew เนี่ยได้ทำการตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับการต่อสู้ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นระหว่าง CM Punk เจ้าของแชมป์โลกณเวลานั้นกับทีม The Elite ครับประกอบด้วย The Young Bucks และ Kenny Omega ที่เป็น Executive Vice President นะฮะและก็ยังจะเพิ่งได้แชมป์ Trios สาม คนมาในศึก All Out ด้วย การลงโทษก็คือการแบนนะฮะ เบื้องต้นคือต้องสอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีชื่อออกมาเยอะกว่ารายงานในตอนแรก รายชื่อทั้งหมดครับได้แก่ พี่น้องยังบัค เคนนี่โอเมก้า แพทบัค คริสโตเฟอร์แดเนียล เอสติล ไมเคิลนากาซาวะ และแบรนดอนคัตเลอร์ พวกนี้โดนแบนไปก่อนนะฮะ แต่เมื่อมีการหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็จะมีการยกเลิกภายหลัง เดี๋ยวผมจะมาเล่าทีละจุดนะ แต่นี่คือประเด็นแรกสำหรับการลงโทษ ส่วนฝั่งคู่กรณีครับ CM Punk ก็ไม่รอดนะฮะ โดนเหมือนกันแต่หนักเลยครับ เพราะว่าตัวเขาเองมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงตามมาด้วย นอกจากนี้ก็ยังโดนปลดแชมป์โลกที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเพียงแค่ไม่กี่วัน CM Punk มีอาการบาดเจ็บหนักในแมตช์กับจอห์นม็อกซ์ลีย์ที่ศึก All Out ครับ ตามรายงานของ Wrestling Observer ล่าสุดเนี่ยจานเดฟยืนยันว่าพังกล้ามเนื้อฉีกขาดที่แขนนะและต้องผ่าตัดก็จะหายหน้าไปกว่า แปด เดือนหรือมากกว่านั้น จากพฤติกรรมหรือสิ่งที่ก่อไว้เรื่องอาการบาดเจ็บต่างๆก็คงมีทางเดียวในตอนนี้สำหรับโทนี่ข่านครับที่จะต้องตัดสินใจปลดแชมป์เส้นนี้ไป แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับ เพราะว่าดราม่าครั้งนี้เนี่ยใหญ่มากๆนะ และอาจนำพาไปสู่โอกาสของการไล่ CM Punk ออกเลยก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ยังไม่แน่นอนอีกนะฮะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องสอบสวนสืบสวนกันต่อไป โดยสมาคมก็ได้แต่งตั้งเอาบุคคลที่สามครับมาดูแลเรื่องนี้นะ เพื่อค้นหาความจริง แต่จำได้ไหมครับรายชื่อต่างๆที่โดนแบนไปตอนแรกเนี่ย คริสโตเฟอร์ แดเนียล แพท บัค แบรนดอน คัตเลอร์ และไมเคิล นากาซาวะ คนเหล่านี้ไม่ได้โดนแบนแล้วนะครับ เพราะดูเหมือนจะมีเจตนาดีที่เข้าไปช่วยห้ามเหตุการณ์ไม่ให้บานปลายวุ่นวายเกินไป แต่ที่ยังคงโดนแบนต่อไปเน้นๆครับ ก็เหลือแค่เคนนี่โอเมก้า พี่น้องยังบัค CM Punk และเอสติล ก็คือตัวต้นเรื่องทั้งหมดนั่นแหละหนีไม่พ้นครับ และยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยจะถูกแบนไปนานแค่ไหน สำหรับ CM Punk ครับ เขามีการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ยาวๆไปเลยนะฮะ อย่างที่ตามจานเดฟบอกว่า แปด เดือนเป็นอย่างต่ำ ส่วนขณะนี้ครับ เคนนี่โอเมก้าเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อโปรโมทเกม aew Fight Forever นะฮะ ที่งานโตเกียวเกมโชว์ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องบนสังเวียนแต่อย่างใด อันนี้เป็น part ของธุรกิจเกมไปส่วนทางพี่น้องยังบัคครับ นิกและแมตต์แจ็คสันมีข่าวลือกันว่าพวกเขากำลังหาทางเจรจากับใครบางคนในสมาคม WWE ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีแหล่งข่าวแน่ชัดที่ผมหาได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดว่าเป็นข่าวลือไปยังไม่ลงรายละเอียดละกัน ขอเน้นไปที่ข่าวหลักๆก่อน แต่ถ้ามีอัปเดตอะไรที่พอจะเชื่อถือได้ในเรื่องนี้ผมก็จะนำมารายงานกันให้ฟังอีกทีนึงครับอย่างไรก็ตามครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ CM Punk จะอยู่ในการถูกแบนหรือว่าบาดเจ็บอยู่ แต่ก็มีโอกาสที่โดนไล่ออกได้ครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อสอบสวนนะครับ เพราะมุมมองการให้การแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ตรงนี้อยู่ที่ใครมีน้ำหนักมากกว่ากันครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าสรุปแล้ว CM Punk ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุจริงก็มีโอกาสที่จะโดนลงโทษหนักขึ้นไปอีก แต่ถ้า CM Punk ป้องกันตัวเพราะว่าถูกอีกฝั่งหนึ่งรุกรานเข้ามาหาเรื่องบุกเข้ามาในห้องอะไรแบบนี้นะฮะ ก็อาจจะมีโทษที่เบากว่าแล้วก็ปรับกันไปอันนี้ผมแค่สมมุตินะฮะ ย้ำกันว่าจริงๆก็ต้องเป็นดุลพินิจของทางฝั่งสมาคมครับที่ตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องนี้ แต่ตามข่าวที่เห็นแน่ๆตอนนี้เนี่ยพังเป็นคนต่อยนะฮะ แล้วเอสติลก็ทั้งกัดแล้วก็ดึงผมโอเมก้าโยนเก้าอี้ใส่ฝั่งอีลีทด้วย ต้นสายปลายเหตุเนี่ยก็เดี๋ยวรอบทสรุปกันอีกทีครับในอนาคตต่อๆไป อัปเดตล่าสุดจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับ พี ดับเบิลยู Touch นะฮะรายงานว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนใกล้จะจบลงแล้วในเร็วๆนี้และอาจเป็นไปได้ในสัปดาห์นี้เลยด้วยซ้ำหลายคนที่กล่าวไปครับคริสโตเฟอร์แดเนียลแพทบัคแบรนดอนคัตเลอร์และไมเคิลนากาซาวะพวกนี้เคลียร์หมดแล้วนะฮะสมาคมเห็นว่าพวกเขามีเจตนาจะไปห้ามการทะเลาะวิวาทจริงๆแต่ที่ต้องแบนไปตอนแรกเพราะว่าถือเป็นผู้เกี่ยวข้องก็ต้องกักตัวไว้ก่อนแต่สมาคมก็เข้าใจจุดนี้ดีครับนักมวยปล้ำเหล่านี้จึงไม่ได้มีปัญหาใดๆตามมาส่วนแชมป์โลกของ CM Punk ที่เพิ่งปลดไปก็จะจัดหาผู้ท้าชิงคนใหม่เป็นทัวร์นาเมนต์ครับและถึงผู้เข้ารอบคู่สุดท้ายคือจอห์นม็อกซ์ลีย์ปะทะกับไบรอันแดเนียลสันครับในศึก Dynamite Grand Slam วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ตามเวลาท้องถิ่นเรียกได้ว่าร้อนระอุเลยครับปัญหาที่เกิดขึ้นใน AEW นะฮะเกิดกับสามนักมวยปล้ำที่เป็นผู้ร่วมบริหารของสมาคมอย่างทีม Elite ซะด้วยและสามคนนี้ครับก็เป็นตัวหลักของแต่ละโชว์ในค่ายอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับเล่าให้ฟังก็คือเรตติ้งล่าสุดของรายการ Dynamite นะมีผู้ชมถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยก็นี่เป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้วครับที่มีจำนวนผู้ชมถึงหนึ่งล้านและอาจจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะฮะคือตัวท็อปอย่าง CM Punk Young Bucks และ Kenny Omega ครับรายชื่อทั้งหมดนี้ถูกแบนและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโชว์เลยนับตั้งแต่ศึก All Out ถึงกระนั้นครับก็ยังได้ยอดผู้ชมที่สูงแตะหลักล้านเลยทีเดียวก็ไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆนะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ช่วงหลังๆเรตติ้งของ AEW ก็มีผู้ชมอยู่ที่หลักแสนเท่านั้นครับประมาณ แปดแสน เก้าแสน เป็นส่วนใหญ่ส่วน CM Punk ครับเขาก็เป็นคนที่เข้ามาพร้อมกับกระแสตอบรับมากมายนะและกลับกลายเป็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำครับพฤติกรรมต่างๆความมั่นใจในตัวเองการพูดจาของเขาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกลับกลายเป็นกระแสที่ออกมาในด้านลบซะแล้วมีหลายคนไม่แฮปปี้กับเขาครับตัวอย่างเช่นบ๊อบบี้ฟิสนะฮะที่เจ้าตัวเพิ่งออกจาก AEW ไปไม่นานนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทั้ง เอ็น บี ซี Sports และ Wrestling Headline ครับวิพากษ์วิจารณ์ CM Punk อย่างรุนแรงเลยนะฮะโดยเป็นการผิดใจกันมาตั้งแต่การที่พังเนี่ยไม่พอใจในส่วนที่บ๊อบบี้ฟิสพยายามจะ kick out เด้งตัวออกตอนโดนกดนับสามจากท่า จี ที เอส ซึ่งทั้งคู่เจอกันใน Dynamite วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับฟิสก็โดน จี ที เอส ของพังไปซึ่งมันคือช็อตปิดฉากก็แหละแล้วพังก็กดเป็นฝ่ายชนะแต่ตอนนับสามเนี่ยฟิสพยายามจะเด้งตัวขึ้นมาครับตรงนี้ก็เลยทำให้ CM Punk ไม่พอใจและมีปัญหากันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะนักมวยปล้ำที่ออกมาพูดถึง CM Punk อย่างรุนแรงเลยทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังมีคนที่ยืนข้าง CM Punk อยู่อย่างที่บอกไปอันนี้ก็มีข่าวออกมาจะเล่าให้ฟังกันในอนาคตนะฮะแน่นอนว่าสำหรับหลังฉากตอนนี้ใน locker room หรือแม้แต่ทีมบริหารร้อนระอุสุดๆครับและน่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนับสัปดาห์นะผมก็จะอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญทั้งหมดแบบกระชับครับเอามาเล่าให้ฟังกันตั้งแต่ต้นสายปลายเหตุจนถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนะซึ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ AEW เลยก็ว่าได้หลังจากสมาคมเปิดมาหลายปีก็เจอปัญหาใหญ่แล้ว ก็ต้องยอมรับกันว่าช่วงนี้ข่าว AEW มาแรงจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องหลังฉากที่เกิดขึ้นครับ เป็นดราม่าของนักมวยปล้ำชั้นนำแนวหน้าของสมาคมทั้งนั้นเลย ส่วนข่าวต่างๆเนี่ยรอชมกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำข่าวลงช่วงนี้น่าจะลงกันทุกวันเลยนะ เพราะว่าจะตามเก็บเรื่องที่ตกหล่นไปด้วยช่วงที่ไม่อยู่ ไว้ติดตามกันได้ครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ